ไปเขาปิ๊กมาเดียวเนาะ
กิ๋นข้าวบ่เสร็จเต๊อะกะ
ฮะ
กิ๋นข้าวบ่เสร็จเต๊อะกะ
หยัง
กิ๋นข้าวอะ
ลูกเจ้ามาจ้ะ
หยังเมินขนาด
เออ ไปเอาปลาประไพเนี่ย
หยังกิ๋นข้าวเมินขนาด
ฮะ
กิ๋นข้าวเมินขนาด
เนี่ยลูกขวัญ ลูกขวัญกับปลาประไพอันมาพอดี
ตะกี้กะ
ปิ๊กแล้ว